สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Papa Pai Gamer นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เกม Path of Exile สอง นะครับอ่ะวันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ ฟาร์มของนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เอ่อเล่นเกมแล้วแบบว่า ไม่ค่อยมีของดีๆใช้นะครับเออถ้าเราแบบ ยังไม่มีพวกเพชร ไอ้ที่เราไปซื้อของเยอะนะครับ เราก็สามารถที่จะฟาร์มของเองได้นะครับเผื่อที่จะเจอของดีๆนะครับ อ่ะก่อนที่เราจะไปดูวิธีนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าเราจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับ อันนี้ไม่ว่าคลาสไหนก็ตามนะครับ ให้เราหาคาถาง่อยๆนะครับคาถาอะไรก็ได้นะครับ เอามาใส่ในช่อง skill ที่สองนะครับ อ่ะอันนี้คือสิ่งที่จำเป็นนะครับ แล้วสิ่งที่จำเป็นอีกอย่างก็คือนะครับ ให้เราหา Uncut Skill Gem มานะครับ
Explosive
ให้เราเรียน เวทนะครับ
Monsters that
เนี่ย สาย
Unearth is a physical area spell.
Occult นะครับที่ชื่อว่า Unearth อันนี้นะครับ
If it kills a monster or hits a corpse, it summons a short.
อ่า เรียน skill มานะครับ แล้วเราก็เอามาใส่ใน ช่อง skill ของเรานะครับ อ่ะตามนี้เลย ไอตัว Support Gem ข้างหลังเนี่ยเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ พอดีช่องมันว่างผมเลยเอามายัดเล่นๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าวิธีฟาร์มมันจะฟาร์มยังไงนะครับ อ่ะเพื่อนๆตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ด่าน Chimera Wetland นะครับ ซึ่งด่านที่ทำแบบนี้ได้นะครับ ก็มีอยู่ค่อนข้างที่จะหลายด่านอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมรวบรวมให้นะครับว่าด่านไหนทำแบบนี้ได้บ้างนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เรามาเปิด checkpoint ไว้นะครับอ่าเวลาเราเดินสำรวจแผนที่นะครับ เห็นว่าแผนที่ใหญ่นะครับ เราเจอ checkpoint ส่วนมากนะครับ checkpoint มันจะอยู่ใกล้ๆกับ boss นะครับทุกคน เออเพราะฉะนั้น อ่ะเดี๋ยวเราลองวิ่งไปดูข้างล่างดูนะครับ เฮ้ย อ่าเนี่ยเราเจอบอสละทุกคน ก็ให้เราฆ่าบอสนะครับ บอสตัวนี้มัน warp ได้นะ อ่าเนี่ย พอเราฆ่าบอสเสร็จนะครับ มันก็จะมีของ drop มาเว้ย เออทีนี้ จำได้ไหมเพื่อนๆว่าผมให้เพื่อนๆเรียน skill ที่ชื่อ Unearth มาใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมใส่อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราหันมาที่ตัวบอสนะครับ มันจะมีสีเขียวๆเนาะ กดใช้ skill ทีหนึ่งนะครับ เพื่อนๆเห็นว่าตอนนี้ศพบอสมันหายไปเว้ย นี้เราก็ มาเก็บของนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอ เอาอันนี้ด้วยเลยนะทุกคน พอดีผมรีด่านมาเจอพอดีนะ ผมขอ อ่ะ ได้ orb มา อ่ะ ทีนี้ เมื่อกี้นี้พอเราย่อยศพบอสแล้วใช่ไหมครับ ให้เรากดเลือกเมนูขึ้นมานะครับ เลือก Respawn at Checkpoint นะครับ กด Confirm ทีนี้เราจะกลับมาอยู่ที่ Checkpoint ที่เราเกิดเมื่อกี้นะครับ อ่ะ เราก็วิ่งลงมาใหม่
This'll get him.
อ่ะ ทีนี้เห็นป่ะ บอสมันเกิดมาใหม่นะทุกคน นี่เราก็ฆ่าบอสเหมือนเดิมครับ อ่ะ พอบอสตายเสร็จปุ๊บ ใช้ skill Unearth ปึ้ง สลายศพบอสนะครับ แล้วก็เก็บของทุกคน เลือก Respawn Checkpoint นะครับ เราก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆเว้ย เออ หนึ่งคือเราได้เลเวลนะครับ สองเราได้ของด้วยทุกคน อ่า เนี่ย เราก็เล่นแบบนี้นะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆทุกคน อ่ะ เห็นป่ะ รอบนี้นี่มี Chaos Orb นะครับ แล้วก็มีของสีเหลืองสองอันเว้ย ของ rare สองอัน อ่ะ ย่อยศพบอส แล้วก็มาเก็บของนะทุกคน อ่ะ ผมให้เพื่อนๆลองดู นี่ผมเก็บได้สองอันใช่ป่ะ เฮ้ย ผมไม่มี scroll ว่ะ อ่ะ ประมาณนี้ทุกคน เราก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะทุกคน เราก็จะได้ทั้งของทั้งเลเวลนะครับ อ่ะ ส่วนสำหรับเพื่อนๆที่สนใจบิวตัวละครที่ผมใช้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ ผมคิดว่าบิวนี้น่าจะไม่มีพวกสตรีมเมอร์เล่นนะ หรือมีก็ไม่รู้นะทุกคน เออ แต่ว่าสำหรับผมผมชอบเล่นบิวนี้นะครับ เป็นบิวแบบเหมือน sniper เว้ย เน้นยิงไกลยิงแรงนะทุกคน เพื่อนๆดูดิ เห็นป่ะ เลือดบอลแม่งลดแบบเร็วมากอะ เราก็สามารถที่จะฟาร์มได้เร็วขึ้นนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีคำถามนะครับ อยากถามอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย